ลูกแม่ลูกแม่ ลูกแม่สู้แล้วเร็ว
โอ้ก็จะบ้า ก็จะบ้า
โทษฝากไอ้ไอ้อ่ะผู้ใดก็ได้แน่นแน่นตาม
ไม่ก็ได้
ใส่ลำโพงตรงนี้ สายชาร์จมันอยู่ อยู่ในกองถาม
พี่เรียนทันเนี่ย
หมด สายชาร์จมันอยู่ในกองอันอันนี้หมดเอาใส่ สายชาร์จอยู่ในกองที่หมดออกมาหมู่บ้านอยู่ใส่
คือเรียนหันแท้
ผมสิไปอันท้ายรายการแล้วก็สิบ่ได้อยู่สามมืออันเบิ่งให้มันได้ซ้อมมือละสองรอบเด้อ บ่ต้องมีไผคุ้มไผล่ะคุ้มกันเลยเฮามันจ่อแล้ว
สู้ๆนะคะ
เป็นกำลังใจให้บอลนะครับ
ไอ้ก็เบลบอก ตาม
อาจารย์
ตามเนาะ ไอ้น้ำยังหัวหน้า ได้แล้วพี่น้อง
ไปกันเด้อครับไปก่อน
แม่
ไอ้บอกมันไม่ได้จัดไปก่อนแล้วติด ไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ ปลอดภัยค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
อาบอาบน้ำด้วยนะคะ
หัวหน้าไปแล้วเลยยูทูบเบอร์
ชี้หน้านะ
หัวหน้าไม่อยู่
เอาอย่างเดียว
เจอกันอีกทีสามทุ่ม
พ่อบอกหัวแล้ว
ฟองไอ้
พ่อบอกหัวแล้ว
ฟองไอ้เนี่ย
พ่อหน้าไปแล้ว
แจกมาแล้วเราไปแจก แดนเซอร์เราไปแล้วไปแล้วพี่น้อง
แจกหาเคียง หมดไปแจกเงินแดนเซอร์เราไปต่อคิวมาเขา
เอาบอลไปพี่เจน
เอาแดนเซอร์ไปแม่
แจกมาแล้วต้องซ้อมแล้วก็ ไปแจกหางเครื่อง
เฮ้ยพี่สอบแบบรับเนี่ยเราไปไหน
ไปเลยไปเงิน
ไปแบบผู้ใดเห็น
เนี่ยเขาสอบจากโมงวันนี้ไอไปแล้ว
เอ่อก็จะเริ่ม
ต่อ
ต้องเข้าใจนะคะแบบว่า แมวไม่อยู่แล้วหนูจะทำยังไงดีนะ
หนูล่าเริง
บอดบอยพออยู่ก็จะเป็นหยังบอดแม็กยูยู
โอ้เป็นบอสอ่ะเป็นบอสแทนบอกวันนี้
เอาบอสแจกเงินแน่
ที่จริงมาบอดแม่กระต่ายหัวกันได้เยอะถึงที่หมองต่อย
แจกเงินแน่บอสแม็ก
เอาแม่เบี้ยเบี้ยเบี้ย เบี้ย
ได้ยินแต่ว่า
โอ้ยกันกันที่เปลี่ยนเสื้ออีเรียกบอสแม็กบ่มันบ่ควง
อัน ทั้งหลายเขาว่าบอสบอยมา มานี่ไอ้นี่ขึ้นไปบอสแม็ก
คืนบอลแม่ก็คืนแท่นบ่อาย
บอสแม็กหาเงินมาแจกเพื่อนเด้อ
จะเป็นบความบ่ขึ้นดิ
ไอ้สิเมื่อถามบอสแม็ก
เอ๊ะ ก็ว่าไงเนี่ย